แบบดีใจมากนะครับที่ได้มาเจอเพราะว่าผมติดตามหนังสือพี่มาแบบเกือบจะทุกเล่ม
ครับ
ครับแล้วก็เล่มแรกที่อ่านก็คือถ้ารู้กูทำไปนานแล้วคือเล่มนี้อ่านแล้วแบบบรรเจิดมากคือทำให้แบบได้เข้าใจพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งในบางแง่มุมอย่างเงี้ยทีนี้อยากจะถามคือพี่มาสนใจพุทธศาสนาได้ยังไงอะไรคือจุดเปลี่ยนทำให้คนเราคนหนึ่งเนี่ยมาสนใจพุทธศาสนาเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วถ้าเราไม่เจอทุกข์เขาบอกว่าถ้าไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมคือพี่ไปเกิดอะไรกับชีวิตพี่หรือเปล่าหรือว่าพี่อยากจะรู้เองก็เลยมาศึกษาพระพุทธศาสนาครับ
ครับเดี๋ยวก่อนตอบเล่มไหนที่ยังไม่มีครับจะได้หยิบให้
คู่มือพระคู่มือดูพระแท้นี่ใช่ของพี่ป่ะครับ
ใช่ใช่
รู้สึกจะเล่มนี้ไม่มีแต่เล่มอื่นมีเกือบทุกเล่มแล้ว
ได้ เดี๋ยวหยิบเล่มนี้ให้
โอ้ขอบพระคุณครับ
หยิบในเป้ให้ จริงๆแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่าต้องเห็นทุกข์ถึงจะเห็นธรรม อันนี้เป็นภาษา ของ คนรุ่นหลังพระรุ่นหลัง จริงๆไม่จำเป็นต้องเห็นทุกข์แล้วก็จริงๆคำว่าทุกข์เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกข์ ในไตรลักษณ์ซึ่งมีคำว่า ทุกข์เนี่ยไม่ได้แปลว่ามีความทุกข์ในใจไม่ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าอย่างเช่นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้ทุกข์เลยนะครับถ้าเทียบคำว่าทุกข์ของเราเนี่ย จริงไหมครับคือท่านเกิดมาในปราสาทสามฤดูมีทุกอย่างเพียบพร้อมเลยคือพูดง่ายๆคือต้องการอะไรได้หมดทุกอย่างมีหมดพระพุทธเจ้าคือเป็นแบบนั้น แต่คือท่านไม่ได้เห็นทุกข์จากสิ่งที่ท่านเกิดขึ้นแต่ท่านเห็นจากสิ่งร่างคนรอบข้างจากความไม่เที่ยงเห็นการเกิดการแก่การเจ็บ การตายการป่วยนะครับสี่อย่าง แล้วก็ พระยสะนะครับซึ่งก็เป็นพระอรหันต์รูปแรกๆเลยนะครับท่านก็มีพูดง่ายคือสมบัติเนี่ย พอพูดง่ายคือเทียบได้พอๆกับพระพุทธเจ้าพูดง่ายคือรองเท้าที่ใส่เป็นรองเท้าทองคำ ท่านก็มีชีวิตที่สุขสบายมาก ไม่ได้มีความทุกข์แบบเราๆแต่ท่านเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง พูดง่ายคือวันหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องสลายไปมันไม่อยู่ตลอดไปนั่นเอง มันก็คือเห็นความไม่เที่ยงคือเห็นไตรลักษณ์ ฉะนั้นไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมีความทุกข์เราถึงจะเห็นธรรมไม่ใช่ คือจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ถ้าเอาแบบภาษา บ้านๆง่ายๆเลยนะครับวันหนึ่งเมื่อบุญส่งผลเราจะเข้าถึงธรรมะด้วยตัวเราเองแม้ว่าเราจะมีความสุขมากๆพอมีความสุขปุ๊บเรารู้สึกเฮ้ย เดี๋ยวมันอยู่กับเราไม่นานนี่เฮ้ยแล้วทำไมมันถึงอยู่ไม่นานอ่ะ เห็นไหมครับเมื่อบุญส่งผลปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มคิดได้แล้วทำไมมันอยู่ไม่นานอ่ะ แล้วเราจะทำยังไง คนที่คิดแบบนี้ได้ปุ๊บเขาก็ จะมาหาคำตอบด้วยตัวเองสุดท้ายก็มาเจอธรรมะได้ ฉะนั้นจึงไม่ได้แปลว่าเราต้องมีอกหักรักคุดตกงานล้มละลายไม่จำเป็นนะครับคือทุกคนเนี่ย ในโลกนี้เมื่อเวลาถึงเวลาที่เหมาะสมบุญส่งผลบุญที่เราสะสมมาส่งผลปุ๊บเนี่ยจะทุกข์จะสุขตอนนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มมองเห็นธรรมและเข้าไปถึงธรรมได้ ตัวผมเองเนี่ยถามว่าทุกข์ไหมก็ถ้าเทียบกับคนทั่วไปก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุขคละเคล้ากันไปแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเหมือนคนที่แบบทุกข์ทรมานหาที่ไป ทางออกชีวิตไม่ได้แล้วเข้าวัดอะไรแบบนั้นไม่ใช่ก็อย่างที่เล่าไปว่าคือก็เป็นเหมือนคนธรรมดาคือเราอยากประสบความสำเร็จ พูดง่ายๆคืออยากรวยใช่ไหมครับ เหมือนคนธรรมดาแหละอยากรวยแต่หาคำตอบจากข้างนอกแล้วรู้สึกว่ามันตอบได้ไม่ทั้งหมดว่าทำไมคนนั้นถึงรวยคนนี้ถึงไม่รวยใช่ไหมคือมันตอบไม่ได้ แต่พอก็เลยคิดว่าก็ลองเปิดใจให้ตัวเองลองศึกษาธรรมะดูมันเป็นเพียงแค่ก้าวแรก แต่ว่าก้าวแรกนั้นก็คือทำให้ สิ่งสำคัญไม่ใช่ก้าวแรกแต่ว่าคือก้าวต่อไปคือว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยอะไรที่สงสัยก็พยายามหาคำตอบให้กับตัวเอง เช่นเอ้ยทำไมเมื่อก่อนเราถึงไม่เชื่อพุทธศาสนา พุทธศาสนาบอกว่า ทำไมเราถึงคิดว่าพุทธศาสนาถึงมีเรื่องของความงมงายไม่มีเหตุผลทั้งเต็มไปหมดเลย จริงหรือเปล่าที่เป็นแบบนั้นก็พยายามหาคำตอบหลายๆอย่างเช่นเรื่องแผ่นดินไหวเรื่อง ดวงดาวเรื่องอื่นๆเรื่องเหตุและผลหรือแม้แต่เรื่องของจิตใจเรื่องของจิตเจตสิกหรืออื่นๆเนี่ยครับถ้าในพระไตรปิฎกที่ในพระไตรปิฎกเขียนไว้เนี่ย เราลองหาคำตอบหรือลองทำดูด้วยตัวเองแล้วเราก็จะค่อยๆพบคำตอบเรื่อยๆว่า สิ่งเหล่านี้จริง แล้วก็ถูกต้องเช่นการทำดีเนี่ย สุขตั้งแต่ตอนทำแต่ว่าคนไม่เคยทำไม่มีทางรู้จริงไหมครับแต่พอเราทำปุ๊บเออจริง คือสุขตั้งแต่คือได้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำบุญเลยเอาง่ายๆคือยังไม่เริ่มทำเลย เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำบุญแค่เนี้ยเริ่มสุขแล้วเห็นไหมครับคือความสุขเกิดขึ้นจากการทำดีหรือทำบุญความทุกข์เกิดขึ้นจากการทำบาปคือเวลาที่เรามีความ อยากมี ใจอยากทำบาปถ้าเราฝึกสติมานิดนึงเนี่ย เราก็จะเริ่มรู้ว่าตอนนั้นน่ะจิตมันจะหม่นหมองหรือหดหู่หรือแบบรู้สึกมีดำมืดๆดำๆแบบอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ถ้าสังเกตตัวเองดูจะทราบนะครับว่ามันจะเป็นแบบนั้นมีอาการบีบคั้นมีหลายอาการ นะครับก็คือจุดเริ่มต้นพูดง่ายๆคือเริ่มต้นจากความอยากรวยแต่เข้ามาแล้วเนี่ยพอเริ่มศึกษาก็ศึกษา อย่างจริงจังพยายามหาคำตอบตัวเองให้ได้ว่าทำไมถึงไม่เชื่อแล้วทำไมถ้าเราจะเชื่อเนี่ย ต้องพยายามพูดง่ายๆคือให้เชื่อ อย่างหมดใจ ครับอันนี้คือที่มาที่ไปครับ
ครับคำถามถัดมานะครับคือรู้สึกพี่นัทเนี่ยจะมีเรียกว่ามีอ้างอิงอยู่ตลอดมาจากพระไตรปิฎกเล่มไหนเล่มไหนคือแทบเยอะมาก ผมเองผมว่าอ่านพระไตรปิฎกแต่ยังไม่ได้อ่านลึกนะครับคือพอเจอภาษาทางธรรมก็งงแล้วแล้วของพี่นัทนี่คือพี่นัทเรียนปริญญาธรรมมาก่อนไหมครับหรือว่าหาข้อมูล คือบางทีมันคำพระซึ่งผมว่าฆราวาสอย่างเรายากที่จะเข้าใจครับแล้วพี่นัทหาข้อมูลยังไงถึงเข้าใจแล้วก็เขียนออกมาได้อย่างละเอียดนะฮะ
อ๋อครับก็ไม่เคยเรียนปริญญาเลยครับไม่เคยเลยก็คืออาศัยการอ่านเอง นะครับคือบางทีถ้าเรา บางคำเราไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยให้หา Google นะครับ ลองดู ก็คือ Google รู้จักใช่ไหมก็ลอง search ดูว่าเออคำนี้แล้วเราก็ลองดูหลายๆหลายๆอันไม่ใช่ว่ามีคนอธิบายอันเดียวแล้วเราเชื่อคือเราก็ต้องเปิดดูหลายๆอัน เสร็จแล้วก็ลองดูบริบทในบทธรรมนั้นเนี่ยว่าถูกหรือเปล่าถ้าเกิดว่าแปลอย่างนี้ ถ้าถูกก็คือแปลว่าถูก อะไรอย่างเงี้ยครับคือแต่ว่าพอเราเริ่มอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยภาษามันจะเริ่มเข้ามาเองว่าอ๋อถ้าเขียนอย่างนี้เนี่ยแปลว่า พระพุทธเจ้าต้องการสื่อประมาณนี้ คืออ่านครั้งแรกอาจจะไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่าพอไปอ่าน บทธรรมอื่นเนี่ยใช้ภาษาคล้ายๆกัน แต่สรุปได้แบบนี้อ๋อแปลว่าที่เขียนมาประมาณนี้แปลว่า ท่านจะอธิบายแบบนี้อะไรเงี้ย ก็ใช้เวลาในการอ่านพอสมควรแต่ว่าภาษามันจะค่อยๆซึมไปเรื่อยๆแต่ว่าเริ่มจากเล่มที่อ่านง่ายๆครับเล่มที่26จะเป็นเรื่องสวรรค์นรก คือเป็นเรื่องภาษาง่ายมากเช่นทำบุญอันนี้ได้ขึ้นสวรรค์อันนี้ได้ทิพยสมบัติแบบนี้อะไรเงี้ยครับคือภาษาก็ง่ายเราก็อ๋อถ้าเขียนแบบนี้น่าจะแปลว่าแบบนี้
แล้วพี่นัทอ่านของใครอะครับ คือพระไตรปิฎกเนี่ยอ่านมันจะมีหลายสำนักพิมพ์หลายที่มาก
อ๋อครับ ฉบับสยามรัฐ ถ้าจำไม่ผิดนะครับคือใช้ ฉบับที่เป็นธรรมทานนะครับที่เขามีให้ดาวน์โหลด เมื่อก่อนจะเป็นเว็บ 84000.org เพราะว่ามันง่ายเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเล่มใช่ไหมครับถ้าเราต้องการหาคำคำนึงเนี่ยไม่รู้จะเปิดยังไง
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยเราแค่พิมพ์ปุ๊บก็จะ search ให้เลยว่ามีคำนี้กี่คำในพระไตรปิฎกบ้าง เนี่ยอย่างนี้ครับเราก็จะทำความเข้าใจง่าย
ครับ
ยิ่งขึ้น
จะมีอยู่เล่มหนึ่งผมชอบมากเลยมีอยู่ตอนหนึ่งที่นั่นบอกว่า ทำบุญแบบเนี้ยแล้วบุญมันจะหลั่งไหลเข้ามาหาเราแบบไม่หยุดหย่อนก็คือการสร้างสะพานลอยเพราะทุกคนต้องข้ามอันนี้ผมรู้สึกแบบประทับใจมาก แล้วก็จะถามพี่เรื่องที่ไปอินเดียทำบุญใหญ่ไปอินเดียพี่ไปกับบริษัททัวร์ใช่ไหมครับ
อ๋อเรื่องไปอินเดีย เป็น กลุ่มเฉพาะกิจไม่ได้เป็นบริษัททัวร์ นะครับแต่จริงๆถ้าเกิดว่าไป ลอง search Google ดูก็จะมีหลายๆที่ที่เขาไปครบแล้วก็ไปแล้วก็ดีด้วย
คือในนั้นนะพี่นัทจะบอกว่าถ้าใครจะไปเนี่ยให้หาข้อมูลบริษัททัวร์ดีๆมันมีทั้งที่ดีแล้วก็ไม่ดีคือผมก็สนใจอยากจะไปก็เลยอยากถามพี่นัทว่าพี่นัทมีแนะนำไหมครับ
ครับ ใช่ กลัวแนะนำไปแล้วไม่ดีอะครับ <laughs> อันนี้จะซวยเลย แต่ว่ามีที่หนึ่งที่เพื่อนเคยไปไม่เคยไปเองนะครับชื่ออาจารย์ทรง นะครับซอโซ่ไม้โทงองูนะครับ ทรงนะครับ ผมไม่ได้เคยไปเองเลยฉะนั้นก็ไม่สามารถจะรับรองได้ว่าดีหรือเปล่าแต่ว่าเพื่อนเคยไปเขาบอกว่าดี
ครับ
แล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็คนที่ไปก็ไฮโซทั้งนั้น